เดี๋ยวเอาพูดก่อนนะเดี๋ยวค่อยร้องเดี๋ยว
ไม่ใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราที่เหลือ
มี
ผมจะให้เลือกว่าจะไปอยู่กับใคร
อะไร
สามคนนี้คุณจะไปอยู่ภาคไหนเดี๋ยวผมจะให้คุณฟังก่อนแล้วคุณจะต้องไปเป็นลูกทีมของเขาอ่ะขอบอยอีกทีนึงก่อน
จ้าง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 น้องเกยหันจ้างก่อจ้างมันตัวใหญ่มาเบาจมูกก็ยาว
ฮ้อง
ฮ้องว่างวง
เออ
มีเขี้ยวไต่งวงฮ้องว่างามีหูมีตาหางยาว
อ่ะเปรี้ยว
สร้างสร้างสร้าง น้องเคยเห็นสร้างบ่ อะไร
ช้างมันตัวโตไม่เบา
สร้าง สร้างมันก็ตัวโตโต
บักใหญ่
ใหญ่ๆมีจมมีดังยาวๆเรียกว่าง่วง
เอิญเอิญ
เอิญเอิญ
เอิญมันง่วง
มีมีดังยาวๆเอิญว่าง่วง
อ่ามีแขว
มีเขียวมีมีแขว
มีแขวตายง่วง
มีแขวตายง่วงเรียกเอิญว่าง่า
เอิญว่างา
มีดังมีตา
มีหู
มีหู
มี
มีมี ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่ได้
มี มีหูมีตาหางยาว
โอเค อ้าวเราจะเป็นคู่ไก่
จางจางจาง น้องเคยขอบช้างไหม
อ่าต่อ
ทำอะไรวะ
ต่อ
ทำจริงจัง
แล้วเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จางมันจางมัน เย้ย เย้ย ไม่เบาไม่ไม่ไม่เบา
ไม่
เย้ย
เออ
ไม่เบา
ไม่เบา ยังหูยังตาหางยาว
เดี๋ยวจมูกยาวๆให้มันกลัวก่อนไอ้นี่มันจะตบเข้าจบแล้ว
มุกมุกยาวยาวมุกยาวยาวเรียกมุกยาวยาวเขาเรียกเหรอไม่เรียกมุกยาวยาวเรียกว่าง่วง
อืม
มุกยาวยาวเรียกว่าง่วงง่วงง่วง
มีเขี้ยวใต้งวงด้วยว่าไง
อ๋อ เขียวตายง่วงเรียกว่า ยัง
ฮาด้วยนะมีงานนะเรียกเรียกว่าฮา
อา อา
อ่า
ยังหูยังตาอ้างยาว
อ่ะ ต่อไปอ่ะทั้งหมดมีเก้าคนจะเป็นสามกลุ่มกลุ่มละสามคนใครจะไปอยู่ทีมไหนก็ไปอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวออกมาร้องพร้อมกันเป็นหมู่
ไปแล้วอยู่เปรี้ยวไปอยู่เปรี้ยว อยู่เปรี้ยว
มามามา
อันนี้ดู
สนุกสนาน
อันนี้ดู
อันนี้ดูสนุกสนานเลย
เดี๋ยวโจไม่คิดจะอยู่ข้างใต้ ไม่ภูมิใจในความรู้เรื่องพัดถิ่นตัวเรา
เฮ้ยมาแล้วพี่น้องลูก ไม่ช่วย
คราวนี้
ไม่พลื้อหรอกน้อง
แต่ละกลุ่มนะหัวหน้ากลุ่มติวไว้แล้วคิดท่า
โอ้ย
คิดท่า แค่สั้นๆนะช้างน้องเอ๋ช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวแล้วแต่ละภาคเนี่ยก็คิดท่าตัวเองมาก็ท่าไม่ต้องมากก็ว่ากันไปตามเนื้อตรงๆเลย แต่ว่าจะต้องร้องด้วยกันทั้งสามคนนะด้วยกันทั้งสามคน
เดี๋ยวนะ
แบ่งมุมไปจู อ่ากลุ่มละใต้
จาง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 
มันแบบว่า
จางจาง
ช้าง
อ่า
น้องเคยพบช้างไหม
จางจางจาง
น้องเคยพบช้างไหม
น้อง
น้องเคยพบช้างไหม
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 ช้างมันตัวใหญ่
มามาต้องเอาคีย์เหรอ
ตัวใหญ่
อีหลาเคยเบิกช้าง
มีจมูกยาวๆฮ้องว่างวง
มีจมูกยาวๆ
ฮ้องว่างวงมีเขี้ยวไต่งวง
เขี้ยวไตงวง
ฮ้องว่างา
ว่างา
มีหูมีตาหางยาว
มีหูมีตา
หางยาว
หางยาวยาวแค่นี้ยาว
ยาวหรือยาว
ยาวยาว จางจางจางน้องเคยหันจางก่อ หันจางก่อ จ้างมันตัวใหญ่มาเบา จมูกยาวๆฮ้องว่างวง มีเขี้ยวไต่งวงฮ้องว่างามีหูมีตาหางยาว
ง่ายสุดแล้ว
เออเอาใหม่นะ จ้างจ้างจ้างจะเคยหันจ้างก่อหันจ้างก่อ จ้างจ้างจ้าง จ้างจ้าง จ้างจ้างน้องเคยหันจ้างก่อจ้างมันตัวใหญ่มาเบา จมูกยาวๆฮ้องว่างวง มีเขี้ยวไต่งวงฮ้องว่างามีหูมีตาหางยาว
มีหูมีตา
นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนอง
ช้างจ้างจ้างน้องเคยพบช้างไหม
จางจางจาง
น้องเคยพบช้างไหม
จางมันใหญ่ไม่เบาจางมันตัวใหญ่ไม่เบาจริงๆใหญ่อย่างเดียวพอจางมันใหญ่ไม่เบาจางมัน
ใหญ่ไม่เบา
มุกยา
ยาวยาวเรียกว่าห่วง
มีหู
ใจห่วงเรียกว่า
ยัง
หูยังตาหางยาว
นิ่งนองนิ่ง
น้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่ง
น้อง นิ่งหนองอ๋อต้องตั้งจังหวะตะลุงด้วยนะ หนึ่ง สามสี่
ตาหาง
ยาว
หางยาว
เออถูกต้องหางยาว
หางยาว
ยาว
หางยาว
หางยาวมีหูมีตาหางยาว สร้าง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 ลาเลย
ต้องต้องใส่เมโลดี้ด้วยครับ
ใส่
แล้วแต่ถ้าใส่ได้ก็ยิ่งดี ถ้าถ้าเพี้ยนไปจากภาษากลางไม่เป็นไรแต่ขอเพี้ยนแบบ ให้มันลงได้
สร้าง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 
อีลาเคยเห็นสร้างบ่ สร้างมันก็โตบ่เบา
สร้างสร้างมันจะโตบ่เบา ดังดังเงาเงาดังเงาดังยาวยาวเรียกว่าง่วง
มีแขว
มีแขวไต่ง่วงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
มีหูมีมีหูมีตา
มีหูมีตา
มีหูมีตามีหูมีมีตา
หางยาว
หางยาว
เออ ตาค่ะ
มีหูมีตา
จางจางจางน้องเคย
นิ้งหน่องกี่ทีนับด้วยดิห้าหกเจ็ดแปดจะได้ขึ้นได้จะได้พร้อมกัน
สี่ที
สองห้อง
อ่า
ก็ไปกลับไปกลับ
ห้าหกเจ็ดแปดนิ่งนอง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 นิ่ง
จางจางจาง
หายไปครึ่งห้อง
เอาเอานี่ละกันแบบ
เอาเอาเอาไปแล้ว
เติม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 แล้วขึ้นเลย
ห้าหกเจ็ดแปดนิ่งนอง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 นิ่ง
ช่างก็ไปกลับแล้วไง
มันต้องอึบจ้างจ้าง
ไงนะ
มันเข้ามันเข้ามันต้องมีอึบทีนึงก่อน
อ๋อเหรอ
เอออาจ้า
มีหูมีตาหางยาว
เงาเงาเงา
เนี่ย
สร้าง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 
ดีไทยดีไทย
น้องเคยเห็นสร้างบ่
สร้าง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 น้องเคย
สร้างบ่
อีลาเคยเอออีลาเคยเห็น
อีลาอีลาเคย
อีลาอีลาเคย
อีลาเคย
บ่
อีลาเคยเห็นสร้างบ่
อีลาเคยเห็นสร้างบ่
สร้างมัน
จะโตบ่เบา
เยอะมีมีแขว
มีหูมีตาหางยาว
อย่าลืมครับตรงนี้มีหูมีตาหางยาว
มีมีหูมีตาหางยาว เอาไว้ไว้มีเอาใหม่นะมีมีหูมีตาหางยาว อ๋อมีหูมีตา เออ มีหูมีตาหางยาว เออโอเคเอาไป จางจางจางน้องเคยหันจางก่อจางมันตัวใหญ่มาาวของหว่างมีจเออมีจมูกยาวยาวของหว่างง่วง
เบาจมูกยาวย
ยาวของหว่างง่วงมีเกี่ยวไตง่วง เออท่านี้อ๋อมีเขี้ยวไตง่วงหองว่างามีหูมีตาหางยาว เออ
มันไม่ทัน
ทำไมนะ จางจางจางน้องเคยหันจางก่อจางมันตัวใหญ่เบาจมูกยาวยาวของหว่างง่วงมีเขี้ยวไต่ง่วงของหว่างงามีหูมีตาหางยาว ฮะ
จางจาง หนึ่งอ้อย
เคยเห็นจ้างต่อจ้างมันตัวใหญ่มาเบาจมูกยาวยาวห้องว่างง่วงมีเขี้ยวไต่ง่วงห้องว่างงามีหูมีตา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่แนวเดี๋ยวเราซ้อมได้ ความพยายาม ยาวยาว
เรียกว่าง่วง
เขียวตายง่วงเรียกว่างาเรียกว่างา เขียวตายง่วง
เรียกว่า
เขียวตายง่วงเขียวตาย
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เขียวตายง่วงเขียวตายง่วง
เอาเลย
เขียวตายเขียวตายเขียวเขียวเขียวตายง่วงตายง่วงเรียก
เขียวตายง่วงเรียกว่า
อ๋อ อ๋อ ยังหูยังตายังหู ไม่ต้องอะไรเยอะยังหูยังตายังหูยังตา ห่าง ห่างยาว
เฮ้ยเราหันหลังมากไม่ได้เพราะว่าเราต้องกลับมามีเอาโชว์
นิ้งหน่องใช่ไหมเราต้องเฟดเฟดเอาเลยแล้วร้องร้องกี่รอบสองรอบใช่ไหม ร้องรอบเดียวหรือสองรอบ
รอบเดียว
นิ้งหน่องนิ้งหน่องไปกลับ
แล้วก็ร้องรอบเดียวแล้วก็
เฮ้ยเราเขาคิดท่ากันเสร็จแล้วเขาซ้อมมาด้วย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
มามา
นิ่งหน่อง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  จ้า นิ่งหน่อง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 พอแล้วแค่นั้นแหละนิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่องจางจางจาง
น้องเคยพบช้างไม้
ช้างมันใหญ่ไม่เบามุกยาวยาว
เรียกว่าง่วง
เกี้ยวไตงวงแล้วยืนเฉยๆเหอะยากว่ะขี้เกียจคิดว่ะแค่ร้องยังยากเลย
แค่หมดแล้วแค่ย่ำเท้าพอแล้วอะไร
เอาเอาตะลุงแค่นิ่งหน่องพอแล้ว
เร็ว เร็ว
นิ่งหน่อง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 
ช้างช้างช้างน้องเคยพบช้างไม้
ช้างมันใหญ่ไม่เบา
มุกยาวยาวเรียกว่าง่วง
เขียวไตง่วงเรียกว่า เขียว คิดนี่ท่าขนาดนี้เหรอ เคี้ยวใต้งวง
ท่าอะไรก็ได้ท่าทำทำเถอะเขียวตายง่วง
เขียวตาย
ง่วงเรียกว่า
สร้าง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 เอ่ยสร้างบ่อ ส
มันกระโตบ่เบามีดังยาวๆเอิ้นว่าง่วง
มีแขวตายง่วงเอิ้นว่าง่า
มีหูมีตาหางยาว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 
เออ
เอาร้องร้องไม่เอาท่าไม่เอาท่าลอยใส่สาม สร้าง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  อีล่าเคยเห็นสร้างบ่ สร้างมันกระโตบ่เบามีดังยาวยาวมีหางง่วงมีเขียวตายง่วงเป็นว่าง่ามีหูมีตา
หางยาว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 
สามสี่
สร้าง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 
อีล่าเคยเห็นสร้างบ่ สร้างมันกระโตบ่เบามีดังยาวยาวเป็นว่าง่วงมีแขวตายง่วงเป็นว่าง่ามีหูมีตาหางยาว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 
เอาแบบสำเนียงเราเราหน่อยดิ
ยาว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 
สำเนียงต้องลาว
เออสำเนียง
สร้าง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 อีแหละ
จางจางจาง
จางน้องเคยหันจ้า
ช่างมันใหญ่อย่างไร
ยัง
มันใหญ่อย่างแรง
โอเคหมดเวลา อ่ามารวมกันตรงนี้
เรียกว่าง่วง
เรียกว่าง่วง
มา
เขียวใต้
เรียกว่า
เขียวเขียว
ยาว
เดี๋ยวจะเป็นการ
เขียวตายง่วง
เอาเงียบ
เขียวตายง่วง
เดี๋ยวจะเป็นการแสดงทั้งสามภาคนะครับตัวแทนโอท็อปของเราหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเดี๋ยวให้ ผมที่ดูทางบ้านก็ต้องโหวตนะครับแชร์มาเขาบอกว่าให้ก็พอไม่ต้องโหวตเพราะไม่มีผลก็ นี่นะครับจะให้ทีมเหนือนะครับทีมอีสานหรือว่าทีมใต้ชนะก็โหวตมาเอ้ยแชทมาครับก็ อยากส่งความคิดเห็นอะไรก็บอกมาแต่ว่า ลงท้ายว่าทีมเหนือทีมอีสานหรือว่าทีมใต้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทีมงานประมวลแล้ว พรุ่งนี้ผมจะเอาของรางวัลไปให้ที่เวทีคอนเสิร์ตว่าทีมไหนชนะ ทั้งเรื่องของการร้องออกเสียงภาษาศัพท์ชัดเจนทั้งเรื่องความสามัคคีของลีลาและความคิดสร้างสรรค์นะครับสามอย่างรวมๆกันมาคราวนี้มาตัวตัวแทนกลุ่มยิงฉุบกัน ใครสามคนยิงฉุบกันใครแพ้ที่สุดจะต้องเล่นทีมทีมทีมแรก
ใครเปล่าเปล่าเอาเปล่า
ยิงฉุบสามคนพร้อมกัน
ฉุบ
อ่าอันเนี้ยชนะเลิศไปละเล่นโชว์สุดท้าย ยิงชุบ ชุบ ชุบ อ้าว ทีมอีสานได้เล่นก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเตรียมตัวให้คะแนนนะครับที่เหลือมาดูก่อนไม่ซ้อมแล้ว ไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบ
สั่งสั่ง
มากับจัดมาเลยนะคะ
อย่าลืมอย่าลืม
อ้าวฟังเพื่อน ดูเพื่อนไม่ต้องแซวไม่ต้องไม่ต้องอาคอมเมนต์ถ้าขำขำไปนะครับผู้ชมทางบ้านเตรียมให้คะแนนนะครับเราจะเริ่มจากช้างจากทีมอีสานพร้อม
one two one two three
สร้าง
สร้างสร้าง อีล่าเคยเห็นสร้างบ่
สร้างมันกระโตบ่เบามีหูยาวยาวเป็นว่าง่วงมีแขวตายง่วงเอิ้นว่าง่ามีหูมีตาหางยาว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 
เอาละครับก็เป็นช้างจากสุรินทร์นะครับจากอีสานของเราแสดงเสร็จเรียบร้อยทีมลำดับที่สองจากทางใต้ครับ ช้างจากภูเก็ต
ช้างภูช้างภูเก็ตนี่ช้างภูเก็ตมาจากภูเก็ตแฟนตาซีโอ้ แฟนตาซีมาเลย
พร้อม
หนึ่งสอง
จะนับระบบไหนครับ จะหนึ่งสองสามหรือห้าหก
เจ็ดแปดนิ่ง
นองนิ่ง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 นอง
นิ่ง
จ้างจ้างจ้างน้องเคยพบจางไหม
จ้างมันย่อยยังแม่ง
หูยาวยาว
เรียกว่าง่วงเกี่ยวตายง่วงเรียกว่าจักหูยังตา
หางยาวนิ่งนอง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 
โอเค การโชว์ช้างจากทางใต้นะครับต่อไปเป็นช้างจากทางเหนือครับช้างเจียงใหม่
อยู่ใกล้กัน
อ่าดูเพื่อน
ได้เลยนะครับกับภาคเหนือครับ
ภาษาเหนือนี่
เอาเลยเลยก็ฮะ ห้าหกเจ็ดแปดน้อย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 จางจางจางน้องเคยหันจางก่อ จางมันตัวใหญ่มาเบาจมูกยาวยาวห้องว่างวงมีเขียวไตงวงห้องว่างงามีหูมีตาหางยาว
ช้างทางเหนือก็ละมุนละไมนิดนึง